สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by โกเรียวันนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้าสวนผลไม้นะคะ วันนี้จะไปเก็บผักป่าที่เกิดตามธรรมชาติค่ะ พอเปลี่ยนฤดูนะคะตอนนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ฤดู ดอกไม้บานแล้วนะคะก็จะมีต้นหญ้าอีกต้นหนึ่งที่คนเกาหลีนิยมนำเก็บมารับประทานในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นต้นแดงงีค่ะเมื่อวานนี้ไปดูมาแล้วนะคะก็มีไม่เยอะหรอกค่ะมีนิดหน่อย แต่ว่าถ้าปล่อยให้ มันออกดอกแล้วมันจะทานไม่ได้ค่ะก็เลยต้องไปเก็บก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูต้นมะนาวที่ปลูกไว้ปีกายค่ะ ว่า จากช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมานะคะว่า มันจะรอดไหม แล้วก็มีต้นสตรอเบอรี่นะคะที่ปลูกด้วยเมล็ด ที่เพาะไว้ปีกายค่ะก็ปลูกไว้เหมือนกันนะคะตอนนี้ก็ไม่ทราบว่า จะรอดหรือเปล่านะคะเพราะว่าอุณหภูมิปีนี้ติดลบ 15-20 ก็มีนะคะ พร้อมแล้วตามไปชมด้วยกันเลยค่ะ ในสวนผลไม้ของเราตอนนี้ก็มีพืชตระกูลหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เกิดตามสวนคนเกาหลีนิยมเก็บมาทำอาหารตอนนี้ก็ เข้าสู่ฤดูกาลใหม่แล้วนะคะจากต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวเป็นสีน้ำตาลก็กลายเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ต้นที่เรากำลังเก็บอยู่นี้ก็เป็นต้นแดงงีค่ะที่ มีป้าๆที่ตลาดนะคะก็เก็บไปขายตามตลาดก็มีเยอะนะคะในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลใหม่นี้อะไรๆก็ เริ่มจะเขียวกันแล้วนะคะต้นไม้ก็เริ่มเขียวก็จะมีดอกไม้ให้ชมกันแล้วค่ะ วันนี้แม่จินฮีก็เลยมาเก็บเอาแดงงีไปทำอาหารนะคะ ให้เราสังเกตดีๆค่ะต้นแดงงีนี้จะ เป็นต้นสี น้ำตาลนะคะคล้ายๆสีม่วงค่ะที่จริง แทบมองไม่เห็นเลยนะคะเพราะว่ามันกลมกลืนกับดินมากค่ะก็ทำให้คนที่ไปหาถ้าหาไม่เป็นนี่จะไม่รู้เลยว่าเป็นต้นแดงงีค่ะ ที่สวนของเรานี้ก็มีไม่เยอะนะคะมีแค่ นิดหน่อยแม่เจนนี่ก็เลยเอา เขาเรียกแหลมๆนี่ไม่ทราบว่า ชื่ออะไรนะคะเป็นปลายแหลมๆเอามาขุด แล้วก็จะเอาไปทำอาหารวันนี้จะ แกงใส่เทนจังนะคะซึ่งเป็นอาหารที่นิยมทานกันในเกาหลีค่ะ ต้นแดงงีนี้เป็นต้นที่มีคุณค่าทางอาหารสูงด้วยนะคะแล้วก็รากเขานี่จะอุดมไปด้วยสารอาหาร เยอะเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นสตรอเบอรี่นะคะที่เราปลูกไว้ปีกายค่ะ ตอนนี้ก็ เป็นต้นพืชที่มีความคงทนต่อฤดูหนาวมากนะคะ ใบยังเขียวอยู่เลยค่ะ ตั้งแต่ปีกายปลูก ขนาดอุณหภูมิติดลบนะคะ -15 14 15 ก็ไม่ตายค่ะ ก็แค่ เป็นสีน้ำตาลแล้วก็ร่วงหล่นไป จากนั้นเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ยอดเขียวๆนี้คือเป็นยอดที่เขาแตกขึ้นมาใหม่เป็นบางยอดค่ะ เขาบอกว่าปลูกสตรอเบอรี่ปลูกครั้งเดียวมันจะไม่ตายง่ายค่ะ มันจะให้ผล ถ้าเราดูแลรักษานะคะ
อันนี้เป็นต้นองุ่น
อันนี้ก็เป็นต้นองุ่นนะคะ อีกไม่นานก็จะแตกยอด
ยังไม่มี
ออกมาให้เราเห็นนะคะ ปีกายนี้ออกผลดกมากเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ที่เอาผ้าขาวคลุมไว้นี่ก็เป็นต้นมะนาวค่ะ
เป็นภาพที่
มาดูกันว่า เขาจะรอดไหมนะคะ เป็นปีแรกนะคะที่แม่จินฮี
เป็นภาพที่
เอาลงดินแล้วก็ เสี่ยงต่อความตายมีอยู่ต้นเดียวค่ะ ก็เลยปลูก ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะ เผื่อรอดนะคะ ก็ดู ใบนี่จะ เป็นสีน้ำตาลร่วงหล่นนะคะ แล้วลำต้นเขายังเขียวอยู่นะคะ ก็แสดงว่า เขาก็เจริญเติบโตในขณะที่ อากาศยังหนาวเขาก็ไม่ตายนะคะ
เขาร่วง
หลังจากที่อากาศอบอุ่นแม่จินนี่ก็จะเอาผ้าคลุมออก แล้วก็จะบำรุงด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ปีหน้าคงได้เก็บผลผลิตค่ะ
คลุมไว้สองรอบเลย
คลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนยังหนาวอากาศเย็นอยู่นะคะ พอเปิดดูรู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ต้นมะนาวของเราไม่ตายนะคะ รอดมาได้ก็ถือว่า โชคดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะเอาแนงงีมาล้างก่อนนะคะ ล้างประมาณ10กว่าน้ำนะคะ เพราะว่า ดินติดมาเยอะนะคะ แล้วก็จะมาคัดเลือกอีกทีนึงค่ะ หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเอามาทำแกงอ่อมใส่ปลาแห้ง แล้วก็ใส่เทนจังเป็นอาหารพื้นบ้านเกาหลีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ